Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูก สะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ สำหรับใครนะครับที่อยากปล่อยฟาร์มในเกม Ragnarok M Classic เนี่ยหรือว่าเกมที่มี auto นะครับ วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองครับ ก็สามารถช่วยเพื่อนเนี่ยฟาร์มได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถึงแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์ไปแล้วก็ตาม สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ กลัวเปลืองไฟ UgPhone เนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้มากๆเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละแค่ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมใช้อยู่แล้วก็แนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือตัวของ จี วี พี นั่นเองนะครับ ก็ตัวเนี้ยเริ่มแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองครับ
เฮ้ยคน ตาย
เขาจะออกออกใช่ไหม
ไม่ออกมาผมยังไม่ออก ตาย
เฮ้ยสวย
ตายตายตายสวยครับสวย
หมดป่ะหมดป่ะ
โอ้
ไม่ได้ยินนะ
ตาย
เอ วีเอตายวีเอตายวีเอตาย
เฮ้ย
มันมันอยู่หน้าผมเนี่ย
ตาย
เอเจ
ผมดำผมดำ พร้อม
เออตรงนี้มองไม่เห็น
ตายปะตายปะ
เฮ้ยเอเจ
ตายตายนี่ตาย
เออนั่นแหละ
มันดูมันเจ็บวะ
ไม่รู้อะ เจ็บยังอยู่อีกตัวหนึ่งตายสาม
ตาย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 
สวยสวยสวย
ลงมาลงมาคนหนึ่งลงมาคนหนึ่ง
ตายตาย
โอ้โหครบตีแล้ว
หมดปะ
เฮ้ยหน้าหน้าลิฟต์ชั้นหนึ่งสองตัว กำลังชาร์จเมน
ตายหนึ่งตาย
ตายหนึ่ง โดดแล้วสามตัว
จะโดดลงมาเหรอ
ตายหนึ่ง
สวย
เฮ้ยเจอละ ตาย
ตายตายแล้วสวยสวย
เอ้ยเจอละ ตายหมวกห้า
ตายสวยสวยหมวกห้าโอเค
ยังอยู่ยังอยู่มุมสุด
มันอยู่กองดำกองดำกองดำ
ตาย ตายปะ
ตายสวยครับผม
เอ้ยมันอยู่กล่องดำใกล้ๆเลย กล่องดำไม่ใช่ข้างในอะอยู่ตรงกลางอ่ะกล่องดำกลางอ่ะ โดนตาย
ตายสวยมันวิ่ง
ไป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  เฮ้ยมีอีกตัว ตายตาย ตายหนึ่ง
เพลงฉันเลย เข้ามาเลย
ขึ้นไปแล้วตาย
อุ้ยเอเจ ตาย
สามสอง
โอ้
นี่ไงโอ้ย
ย ไอ้เหี้ย
เฮีย
เจ็บ ตายหนึ่ง
สวยครับ
เอเจเจเล็งเอา
ที่เดิม
何お前はもう死んでいる。
เอเจ
What the fuck คุณยิงอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่อยู่อยู่ข้างหน้าแล้ว
เฮ้ยปา
ตัดมัน เออสวยครับไอ้เอ้า
ใครอ่ะ